ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาว ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาว แปลว่าอะไร ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย แปลว่า ถ้าดูจากไพ่ชุดนี้นะ ท่านมีดวงอาจจะได้เพื่อนใหม่เป็นคนต่างชาติ ท่านมีดวงจะได้เพื่อนใหม่เป็นคนต่างชาติต่างภาษา คนคนนี้อาจจะเป็นวิศวกรหรือเป็นหมอก็ได้ ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ช่วงนี้ท่านค่อนข้างรักสวยรักงาม ท่านจะเสียเงินนะ มีดวงจะเสียเงินซื้อเครื่องสำอาง ซื้อเสื้อผ้า และฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยจะเกี่ยวกับว่าท่านมีดวงจะได้ครอบครองสินค้าทันสมัยอ่ะ พวกมือถือ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก iPad iPhone ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย ท่านมีดวงจะได้ซื้อสินค้าเทคโนโลยีทันสมัยไฮเทค มือถือ iPhone ซื้อ เอ่อ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยอ่ะ อาจจะซื้อ อาจจะซื้อพวกแบบจานดาวเทียม เอาไว้ดูช่องเคเบิลก็ได้ ซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยี แล้วก็เกี่ยวกับพวกสินค้านวัตกรรมใหม่ เช่น อาจจะซื้อเครื่องนวดหน้า ซื้อเครื่องนวดหน้า ซื้อเครื่องเลเซอร์หน้า ซื้อมือถือ ซื้อโน้ตบุ๊ก ซื้อสินค้าทันสมัย ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย ท่านจะตัดใจจากความรักที่ผิดหวังได้ ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ศัตรูเนี่ยจะพ่ายแพ้ ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือ มีคน รักใคร่เมตตา มีคนอุปถัมภ์ เลขนำโชค หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสามสามหนึ่งค่ะ ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย แนะนำว่าควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ